เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ดร.บวร เทศารินทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง เป็นประธานในพิธีเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หอประชุมโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี ซึ่งมีสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี เทศบาลเมืองปราจีนบุรี พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ การจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนสืบเนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ยึดมั่นในพระปณิธานรัชเกล้ารัชกาลที่หก ที่ทรงมีพระทัยตั้งมั่นในการพัฒนานักเรียนได้มีโอกาสฝึกฝนทักษะฝีมือตนเองให้มีความเป็นเลิศและรอบรู้ในวิชาชีพที่ตนเองถนัดอันเป็นรากฐานสำคัญที่จะประกอบวิชาชีพในอนาคต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่งได้เห็นความสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนและส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงออกซึ่งความสามารถโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนจึงได้จัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้นักเรียนครูผู้บริหารสถานศึกษาบุคลากรทางการศึกษาได้แสดงออกถึงความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยี และได้กำหนดกิจกรรมการแข่งขันครอบคลุม แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและกิจกรรมสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษรวม สองร้อยสิบเก้า รายการระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ร่วมงานมีนักเรียนบุคลากร ผู้ฝึกสอนคณะกรรมการรวมทั้งสิ้น ห้าพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน
งานนั้นมีความสำคัญนะมีความจำเป็น ที่จะต้องจัดอยู่เนืองๆแน่นอนที่สุดว่าสิ่งนี้ เป็น งานที่สะท้อนถึงการที่เราจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ฝึกฝนพัฒนาผู้เรียน แล้วจนออกดอกออกผล จากการที่มีความรู้มีความสามารถ นะมี ความเก่งทั้งในด้านวิชาการเนื้อหา วิชาเรียนทั้งในเรื่องของฝีมือในการวาดรูปในการแกะสลักในการปั้นดินน้ำมันนะ รวมถึงนะครับเรื่องของความสามารถด้าน ดนตรีด้านศิลปะด้านการขับร้องการฟ้อนรำนะครับซึ่งเดิมทีเจตนารมณ์ของงานศิลปหัตถกรรมต้องการ อยากให้นักเรียนที่มีความสามารถด้านศิลปะ และด้านหัตถกรรม ได้แสดงฝีมือนะครับแล้วก็ จะมีแมวมองเพื่อแสวงหานักเรียนที่เก่งๆ และก็ส่งเสริมต่อยอดหางานให้เด็กเหล่านั้นทำ